เฮ้ยพวกมึงเข้าเรียนกัน ไปซื้อบุหรี่มาแล้ว
เออเพื่อนขอบุหรี่ตัวดิ ไปเก็บในถุงเท้า
ก็อีกแล้วมึงเอาไปดิ ตัวนึงใช่ไหม นี่ เอาแดงไป
เฮ้ยมึงก็ระวังกันนะเว้ยครูตรวจนะ
โอ้โหระดับพวกกูอาจารย์ไม่มีเจอหรอก
ตัดป่ะ
เอาไงกัน
เร็วๆดิ ไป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  เร็วๆไม่ต้องตัวละไปไป
เปิดกระเป๋าให้อาจารย์ดูหน่อย
ว่าผมมีได้หนังสือครับอาจารย์
อาจารย์จะตรวจดูว่าเธอพกสารเสพติดมาโรงเรียนหรือเปล่า
มีได้หนังสือจริงๆครับอาจารย์ไม่มีสารเสพติดหรอกครับ
ไม่มีไม่มีอาจารย์
ไม่ได้ กฎก็ต้องเป็นกฎนะเอากระเป๋ามาครูจะตรวจ ปอนเธอตามครูไปที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้
พวกเราเมื่อเช้าเนี้ยอาจารย์แจ้งมาว่านักเรียนอ่ะแอบนำบุหรี่เข้ามาภายในโรงเรียน วันเนี้ยพวกเราต้องช่วยกันให้เข้มงวดเลยนะ แล้วก๊อฟส่วนกับเวฟอ่ะก็จะแยกไปตรวจห้องน้ำชายแล้วอิงอ่ะก็ไปตรวจความเรียบร้อยของห้องน้ำหญิง
มีอะไรผิดปกติก็รายงานมานะ
โอเคได้
เฮ้ย พวกมาวะ
เฮ้ยพวกมึงแอบมามั่วสุมในห้องน้ำเหรอ
ไม่ได้สูบครับ
หลักฐานขนาดนี้
ไหนครับไหน
เนี่ยคืออะไร
ก็เห็นอยู่ว่าบุหรี่
เห็นไม่ได้โง่สารวัตรนักเรียน หลักฐานขนาดเนี้ย ยังมาบอกว่าไม่ได้สูบ ไปห้องปกครอง
ไป
เจอแน่พวกมึงอะ
อาจารย์ได้เชิญผู้ปกครองของนักเรียนมาแล้วนะคะ
ทางเราได้ทราบว่าบุตรหลานของท่านได้แอบนำบุหรี่มาสูบในสถานศึกษา
ปอนทำไมทำกับแม่อย่างนี้ล่ะลูก แม่อุตส่าห์ส่งลูกมาเรียนหนังสือนะ ทำไมทำให้แม่ผิดหวังแบบนี้
เห็นไหมยศกรแม่ของเธอรักและหวังดีกับเธอมากเลยนะ
แม่ครับผมขอโทษ
กิติพรปกติกิติพรก็อยู่กับแก๊งสรัญยูไม่ใช่หรอ ทำไมกิติพรถึงเลือกอยู่กับแก๊งแบบนั้นล่ะสรัญยูกับรัชนนท์เขาเป็นห่วงเธอมากเลยนะ
เฮ้ยสงสารมึงว่ะพิษ
ต่อไปนี้แม่ขอสั่งให้เธอกลับมาอยู่กลุ่มเดียวกับรัชชานนท์แล้วตั้งใจเรียนให้สมกับที่แม่ส่งเสียเธอมา
ครับแม่
ลูกชายของคุณแม่นี่หัวโจกของแก๊งเลยนะคะ โดดเรียนทุกคาบทุกวิชา
ดิฉันไม่รู้จริงๆค่ะว่าลูกของดิฉันเป็นเด็กแบบนี้ ดิฉันไปทำงานต่างประเทศมา เลยไม่มีเวลาอบรมสั่งสอนดูลูก คงจะเป็นเพราะตัวฉันด้วยค่ะ ที่ไม่เอาใจใส่ลูก ลูกชายของคุณนี่มีหลายคดีนะคะ ทั้งเรื่องชู้สาวโดดเรียนทะเลาะวิวาทไหนจะเรื่องบุหรี่อีก
ไอ้ลูกระยำไอ้ลูกไม่รักดี กูทำงานแทบตายส่งให้มึงมาเรียนอ่ะทำไมมึงทำตัวงี้ฮะไอ้เด็กเวร
ใจเย็นๆนะคะคุณพ่อเรื่องแบบนี้เราควรใช้เหตุผลคุยกันนะคะใจเย็นๆค่ะ
ผมขอโทษครับคุณพ่อ ผมจะไม่ทำให้พ่อผิดหวังแบบนี้อีกแล้ว ผมรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป ขอโอกาสให้ผมได้ตั้งใจเรียนนะครับพ่อ
เอาไงดีคะ
ฉันว่านักเรียนกลุ่มนี้ทำพฤติกรรมแบบนี้มาหลายรอบแล้วนะคะ
ใช่คะแต่หนูว่าก็ยังไม่ต้องถึงขั้นไล่ออกดีกว่าค่ะเพราะว่าก็คือเขายังเด็กยังมีแบบว่าต้องเรียนรู้มากกว่านี้ค่ะอันนี้จะเป็นบทเรียนของเขาอะไรประมาณนี้
เป็นทำโทษแทนดีกว่า
นะคะ
ทันบนไว้ก่อนก็ได้ค่ะประมาณ
หลังจากที่พวกเราได้ปรึกษากันแล้วนะคะ นักเรียนไม่ได้มีความผิดร้ายแรงถึงขั้นต้องไล่ออกค่ะ
ทางเราจึงขอทัณฑ์บน และหักคะแนนพฤติกรรมและให้นักเรียนกลุ่มนี้มาบำเพ็ญประโยชน์เป็นเวลา1 สัปดาห์ค่ะ
วันนี้อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะที่มารับฟังนิสัยของเด็กนักเรียนนะคะขอขอบคุณค่ะ
นี่สารวัตรนักเรียนเดี๋ยวนี้ช่วยครูตรวจหน้าโรงเรียนหน่อยนะคะ
เราจะช่วยให้โรงเรียนสุจริตปลอดสารเสพติดปลอดบุหรี่ครับ
ได้เลยครับอาจารย์ เดี๋ยวพวกผมจะช่วยอย่างเต็มที่ครับ
นี่เธอเอากระเป๋านักเรียนมาตรวจหน่อยสิ
ต้องไปเข้าแถว
บาย
เฮ้ยเมื่อเช้าเกือบโดนพวกสารวัตรนักเรียนจับได้ละ
เอานะ ช่างมัน แต่ตอนนี้เอาของมาก่อน เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยพลอยจะไปไหนอ่ะ ไปฟ้องครูเหรอ อย่าให้รู้นะว่าไปฟ้องครูอ่ะ ถ้าพลอยฟ้องครูอ่ะพลอยเจ็บตัวแน่
เฮ้ยเราจะเอาเรื่องนี้ไปบอกใครนะ
เฮ้ย มึงจุดตุกบุหรี่พี่ลูกพี่เลยดิ
ได้ได้ได้ แล้วข่าวมาต้นลูกพี่นัดดูว่าสั่งซองเลยอะ
พี่เบาลงแล้ว เหลือวันละซองครึ่งตอนนี้
โมชิบหาย
ไอ้ห่านี่เพื่อนปอนจุดบุหรี่สามตัว
ไหวเหรอเพื่อน
โถเอามาเถอะเอาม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 า พี่เพื่อนรักจุดบุหรี่ให้หน่อยสิ
จุดเองดิพี่ แม่งกูตลอด
ไหวเหรอพี่
พี่แม่ง
ซัดเอาซัดเอาเลยอะ
เฮ้ยนัทเฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเป็นไร
เป็นไรเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยตายยัง
หลังจากเหตุการณ์เกิดขึ้น เด็กชายนัทถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และตรวจพบว่าเป็นโรคร้าย เนื่องจากสูบบุหรี่ในปริมาณมากตั้งแต่ม.ต้น เพราะในบุหรี่มีสารเสพติดมากมาย เช่น นิโคติน ทาร์ แก๊สคาร์บอนมอนอกไซด์ ซึ่งเป็นสาเหตุให้เกิดโรคร้าย เห็นไหมครับว่าถึงจะรอดพ้นจากสายตาอาจารย์แล้ว แต่สุดท้ายแล้ว สิ่งที่น่ากลัวไม่ใช่อาจารย์ แต่เป็นโรคร้ายที่แฝงมาในบุหรี่ ผมขอฝากข้อคิดไว้เพียงเท่านี้ครับ
พูดให้มันเป็นธรรมชาติ
ได้เลย
เฮ้ยพวกมึง
ผมพ่อสหรัฐเองครับ
อันยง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 